ลงไปเลย เครื่องกิมจิลงไป ขยำเข้ากันเลย มังเบลอเลย กระมังเท่าคนเลยเนี่ย <laughs> กระมังใหญ่ใหญ่กว่าคนอีกนะเนี่ย คนทำตัวนิดเดียวเองไงกระมังใหญ่กว่าอีก ใหญ่ สวยงามมาก อ๋อ สวยมากสวยมาก ของโปรดใครนะนี่ <laughs> ของโปรดคนแม่บ้านทั้งไฮโซทั้งโลโซนี่ ชายด้วย ก็ไล่ ชอบคนข้างล่างเนาะอ่ะ ขยิงขาขยิงแขนนะนี่ มันสูงเกิน คนทำเตี้ยไปหน่อย ชาติหน้าขอสูงสูง โอ้แซ่บนัวมาก รู้ได้ไงว่าแซ่บนัวยังไม่ได้ชิมเลย แซ่บอยู่แล้วเนอนหนูนาเนาะ ฝีมือไม่ตกแล้วแซ่บอีหลี เดี๋ยวเอามาใส่กระปุกก้า โลได้อยู่ดอนนี่เนาะ กะหล่ำประมาณ8หัวนี่แหละ กะหล่ำปี8หัว หัวไชเท้า2หัว ต้นหอมเมื่อกี้เราใช้ต้นหอมใหญ่เนาะ ต้นหอมนี่ประมาณ2กรัมอ่ะ ขิงซอยหอมซอย พริก แล้วก็พริกเกาหลี พริกผงเกาหลี นี่ ได้แล้วดูสีงามงามสีไหม ใส่กระปุกกันแล้วเตรียมกระปุกเลยโหลแก้วจ้าเตรียมมาใส่เดี๋ยวจะยัดใส่กระปุกกันเลย แต่แซ่บมา นะ เดี๋ยวเตรียมปิดฝานะ ปิดฝาแล้วก็ล้างขอบปากอ่ะ นี่ยัดไปสวยๆ เก็บใส่กระปุกดองไว้ ถ้าจะดองก็เดี๋ยวเก็บใส่กระปุกเรียกให้เรียบร้อยแล้วก็เอาไว้ข้างนอกนะคะอย่าไม่ต้องใส่ตู้เย็นเนาะ เอาไว้ข้างนอกใน ไม่ต้องใส่ตู้เย็นอะไว้นอกในบ้านข้างนอกอะ ประมาณ2วัน ประมาณ2วันก็กินได้แล้วค่ะ2วันนี่เปรี้ยวเปรี้ยวกำลังอร่อยแล้วนะถ้าเอาไว้นานกว่านั้นนี่จะเปรี้ยวเยอะเกิน นี่ ยัดอย่างนี้เลยสวยๆอย่างนี้จ้า1กระปุกผ่านไป แทน ได้แล้วสวยงาม <laughs> ไปเลยเรื่อยๆไม่ร้อนไม่เย็นเกินอุณหภูมิอุ่นๆ เอาไว้เนาะเอาไว้ในตู้กับข้าวก็ได้เนาะ สัก2วัน ดองข้างนอกนะดองไม่ใช่ดองในตู้เย็นนะดองใน ข้างนอก room temperature นะคะข้างนอกไม่ร้อนไม่ร้อนไม่เย็นเกินอุณหภูมิอุ่นๆ แล้วก็ ดองไว้2วันนะคะเปิดฝา วันแรกเนาะ วันแรกให้เปิดฝาออกเปิดฝามันออกแล้วก็ เอาช้อนกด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 ลงข้างๆนี่เนาะนี่ช้อนกดลงอย่างนี้ค่ะกดข้างๆให้น้ำมันขึ้นมา ถ้าน้ำมันเยอะก็เทน้ำออกนิดนึงก็ได้ แล้วก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมแล้วก็วันต่อมาก็ทำเหมือนเดิมกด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 ให้น้ำมันขึ้นมา2วัน2วันก็อร่อยแล้วค่ะ ลองทำได้เลยนะจ๊ะมีคลิปที่ สอนให้ทำอยู่ ว่า มีส่วนผสมอะไรบ้างน่ะ มีอยู่นะคะไปย้อนดูคลิป แล้วกันหัว ไซส์นี้นะคะกะหล่ำปีหัวใหญ่ประมาณ8หัวแล้วก็หัวไชเท้าหัวใหญ่2หัว แล้วก็ต้นหอม2กรัม กระเทียมสับ8ช้อน ขิงสับ8ช้อน แล้วก็ น้ำตาล8ช้อนแล้วก็ พริกเกาหลี4ช้อนโต๊ะต่อ1หัวก็ไปคูณเอาแล้วกัน4ช้อนคูณ8หัวกะหล่ำเนาะ ไซส์เล็ก แล้วก็ไซส์ใหญ่ นี่ไซส์ใหญ่มี2-3กระปุกเลยไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ homemade จาก Doisuksai ค่ะ เราเอาไปทำอะไรได้บ้างเนาะเราเอาไปทำเมนูอะไรได้บ้างเอ่ยเคยเอาไปทำเมนูให้ดูแล้วนะคะคลิปก่อนๆนู้น แต่ว่าเพิ่งทำใหม่พอดีมันหมดแล้วก็ทำกินกันเองประจำก็ เลยว่าเดี๋ยวจะลองเอาไปทำเมนูให้ดูแล้วกันว่าเมนูอะไรกันเนาะ อันนี้ทำเองค่ะสูตรเองสูตรหาในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละค่ะสูตรง่ายๆเลยสูตรในนี้จะลองสูตรไหนสูตรอะไรสูตรอื่นก็ได้ไม่ต้องลองตามสูตรเราก็ได้นะคะลองก็ไปลองทำดูก็มัน ง่ายๆเอง ก็ไปลองดูกันเนาะว่าเราจะทำอะไร สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ Doisuksai จ้า วันนี้ก็มากันกับเมนูแรก ที่วันนั้นเราทำกิมจิกันค่ะ นี่ก็ว่าจะเอากิมจิมากินให้ดูว่ากินได้กับอะไรบ้างเนาะ วันนี้ก็กับเมนูแรกเลยนี่ค่ะ เมนูปลาซาบะย่าง ปลาซาบะย่างแล้วก็มีผัก แก้ม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่กิมจิเนี่ยค่ะ กิมจิ กิมจิที่ทำกันวันนั้นเนาะ กิมจิที่ทำจากคลิปนี้แหละ คลิปวันนั้นทำแต่มันคนละวันกัน เพราะว่ามันเพิ่งจะเป็นเนาะ ก็เป็นแล้วก็เดี๋ยวจะเอามากินให้ดูนี่ กินกับเมนูแรกได้เลยค่ะ นี่ กินกับเมนูอะไรก็ได้ตามชอบเลยค่ะ วันนี้เรามีผักแก้ม เยอะเลย กินกับมะเขือเทศอร่อยมาก ผัดคะน้า คะน้าผัด คะน้าจากสวนนี่แหละ อร่อยมาก <coughs> กิมจิ กับมะเขือเข้ากันมาก กินกับข้าวให้ดู กินกับอะไรก็อร่อยกิมจิ ทำเอง ครับ ไซส์ปลาให้ดูนะ ปลาซาบะ ปลาซาบะ ไม่ได้ย่างเอง ซื้อมาจากริมปิง มี พร้อมกินแล้ว กินกับมะเขืออร่อยมาก กินกับมะเขือสดเนาะ มะเขือเทศสด ต้นหอม แซ่บ นะ ผัดคะน้า มะเขือ ผักอีตู่ หรือผักคุณตู่ เรียกว่าผักคุณตู่อะ อร่อยมาก กิมจิ ดองแค่2 วันก็กินได้แล้ว สูตรนี้นะ แต่สูตรอื่นไม่รู้เหมือนกันว่ากี่วันเนาะน่าจะอาทิตย์หนึ่งแหละแต่สูตรของ Doisuksai นี่2 วันก็กินได้แล้วค่ะ แซ่บมาก กินกับปลาซาบะ เข้ากันมาก แครอท คะน้า แตงกวา ข้าวกรอบ กิมจิ สดใจมาก กินกับอะไรก็อร่อย เมนูอะไรก็ได้ เข้ากัน ส้มตำก็เข้ากันมาก ส้มตำยำขนมจีนได้หมด กินกับ มะเขือเทศสดอร่อยมาก ปลาซาบะ อร่อย หอม เอาไปผัดก็ได้ ผัดเต้าหู้ หก ผัดเต้าหู้ ผัดหมูสามชั้น ผัดเบคอน ผัดใส่เนื้อสไลด์อ่ะเนาะ ได้หมด แล้วก็เอาไปต้มซุป ต้มซุปกระดูกหมูอะไรเงี้ย ได้ ไม่ต้องปรุงอะไรแล้ว เข้มข้น กินกับอันนี้หน่อยมั้ง ปลาซาบะซื้อเอา ที่ริมปิง แซ่บเนาะ คือ คนที่ไม่ชอบทานเผ็ดก็ทานได้นะคะ ทานได้ ไม่เผ็ด ไม่มีรสชาติของพริก พริกเผ็ดๆเลย ก็คือปัน เผ็ดน้อยมาก ก็สามารถ หั่นซอยพริกอะไร พริกขี้หนู พริกสดอะไรเงี้ย ซอยใส่ไปได้เลย ด้วยเวลาเราจะกินอ่ะเนาะ ได้ ส่วนก็เป็นสูตรของ เนี่ย ฝรั่งกินได้ คนไทยกินดีจ้ะ ไม่เผ็ดมาก อร่อยมาก นี่เมนูแรกกันไปแล้ว ก็แหละ เนาะ กินกับข้าวเนี่ย อร่อยมาก ผักตู่ ผักสวน ขิง มีขิง มีกระเทียม ต้นหอม มีหัวไชเท้า ต้นหอม ต้นหอมด้วย ต้นหอม งวดนี้ใช้ต้นหอมใหญ่ หัวไชเท้า แล้วก็กะหล่ำ สูตรนี้อร่อยมาก แซ่บแซ่บ
สดมากเพิ่งทำ เสร็จ
สามารถสั่งได้นะคะ สั่งในเพจของ Doisuksai ค่ะ ส่งได้ค่ะ ส่งแก๊ป ส่งกับแก๊ปเนาะ ใน ใครที่อยากชิมอยากกินที่เชียงใหม่เนี่ยค่ะ ส่งไปกับแก๊ปได้ แต่ต่างจังหวัดนี่ กระหล่ำเป็นชิ้นๆใหญ่อย่างเงี้ย ทำเองเป็นชิ้นใหญ่อย่างนี้ อร่อยมาก เวลาไป ทำเองกระหล่ำเป็นชิ้นใหญ่อย่างนี้ นี่ค่ะ ถ้าทำซื้อกินที่ตลาด ชิ้นจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เนาะ นี่ทำเองจุใจดี กรอบมาก เปรี้ยวกำลังดีด้วย ไม่เปรี้ยวมาก ปลาซาบะก็อร่อย เมนูง่ายๆ ก็เดี๋ยวไปกันแล้ววันนี้ ยังไงก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะวันนี้กับกิมจิวันนี้เนาะก็กินให้ดูกันไปยกใหญ่ <laughs> ยกใหญ่เลย ก็อยากจะนี่แหละโปรโมท homemade ค่ะนี่ยังไงก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยเนาะก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ Doisuksai ด้วยเนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะ วันนี้ขอให้ enjoy ไปกับกิมจิเมนูแรกเลย ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ